공부하는 꿀팁 มีเคล็ดลับการเรียนภาษาเกาหลีในปี 2025 มาฝากค่ะ 여러분 안녕하세요. KHEM KOREA입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ไม่ได้เจอกันแบบพอดแคสต์นานมากนะคะ ทุกคนคิดถึงมาก เป็นยังไงบ้าง ปี 2025 นี้มีใครกำลังตั้งเป้าเรียนภาษาเกาหลีอีกหนึ่งรอบไหม ว่าอยากจะพูดให้ได้นะคะ วันนี้เข็มมีทิปดีๆในการเรียนภาษาเกาหลีมาฝากนะ เมื่อกี้เราเจอคำว่า꿀팁ไปนะคะ 꿀팁แปลว่าทิปน้ำผึ้ง 꿀คือน้ำผึ้งใช่ไหม ก็คือทิปที่มันแบบเลิศมากดีมากเอามาฝากนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น 목표를 선정하세요. 목표를 설정하세요. 목표คือเป้าหมายของเราใช่ไหม 설정하세요คือการกำหนดการตั้งเอาไว้ เพราะเขาบอกว่า ลองถามตัวเองดูซิว่าทำไมถึงอยากจะเรียนภาษาเกาหลีมันคืออะไรนะ เราอยากจะพูดได้หรือเปล่า เราเตรียมสอบหรือเปล่า เราต้องการใช้คะแนนทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะสื่อสารกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ 왜 한국어를 배우고 싶은지 다시 생각해보세요. 자세히 생각해보세요. ทำไมถึงอยากเรียนภาษาเกาหลีลองคิดแบบละเอียด ลองคิดดูดีๆอีกที อาจจะเป็นเพราะยอแหงหรือเปล่า อยากจะเที่ยวไหม 드라마หรือเปล่า ชอบดูซีรีส์หรือเปล่า มีเป้าหมายอยากจะดูซีรีส์แบบไม่ต้องฟังภาษาเกาหลีหรือเปล่า ยูหักหรือเปล่า อยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีไหมคะ หรือว่าใช้คะแนนในการสอบไหม ชีฮอมหรือเปล่านะคะ ชีออบหรือเปล่า ต้องการเข้าทำงานในบริษัทเกาหลีจึงจำเป็นต้องใช้ทักษะภาษาเกาหลีหรือเปล่า ต้องลองดูว่าเราจะทำอะไรกันแน่ เราอยากได้อะไร ต้องลองดูนะ พอเซตเป้าหมายแล้วเนี่ย เข็มว่าขั้นตอนอื่นๆเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ อย่างที่สอง 매일 조금씩 공부하세요. 매일 조금씩 공부하세요. 매일คือทุกๆวันใช่ไหมคะ 조금씩คืออย่างละนิดก็พอ หลายคนจะคิดว่าแบบโอ้โหหนูต้องตั้งหน้าตั้งตาเรียนวันนี้หนูต้องให้หมดทั้งหนึ่งเล่ม คือถ้าทำได้เนี่ยเข็มก็คือตบมือ ใช่ เข็มก็จะลุกขึ้นยืนแล้วก็ตบมือให้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเอ้ยมันหนักเกินไปมันเหนื่อยเกินไปก็매일 조금씩 공부하세요. นิดๆหน่อยๆก็เพียงพอค่ะ 약 하루 10분 20분이라도 꾸준히 공부하세요. 하루ในหนึ่งวันเนี่ยนะใช้เวลาประมาณ 10분 20분 ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะใช้ 30분 30 นาทีหรือ 1시간ก็เข็มไม่เกี่ยงนะ 1시간นี่ก็คือจะได้เยอะมากก็คือ 1 ชั่วโมง เราจะเก็บเนื้อหาได้ด้วยทบทวนได้ด้วยทำแบบฝึกหัดได้ด้วยได้หลาย part นะคะ แต่ point ก็คือ꾸준히 공부하세요. ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำทุกๆวันโอ้เข็มหลายคนบอกเข็มว่าพี่หนูไม่มีเวลา ในปีที่แล้วเนี่ยเข็มลอง test มาให้แล้วนะคะ เข็มอะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษมาอีกรอบนึงใช่ไหม แล้วเข็มก็คือ ว่าเรียนยังไงมันก็ไม่ได้เนอะปะเราจะบอกว่าเราไม่มีเวลาเรียนจริงแกแบบฉันไม่ว่างจริงเลยอะไรเงี้ย แต่คือเราก็กำหนดมาเลยว่าทุกวันตอน5โมงนะ จันทร์ถึงศุกร์5โมง 5โมงถึง6โมงขอชั่วโมงเดียวทุกวัน ก็คือทำมาจนได้ตลอดระยะเวลา 1 ปีเข็มเก็บชั่วโมงของปีที่แล้วไปได้ประมาณ 100 กว่าชั่วโมง 110 ชั่วโมงนะคะ มี 300 วัน เข็มทำวันละชั่วโมง ก็จริงๆมันต้องได้ 365 ชั่วโมงใช่ไหมแต่เข็มก็คือมีหลุดเหมือนกันเห็นไหมเข็มก็ทำได้ 100 กว่าชั่วโมง ก็ถือว่าเยอะนะในการเรียนภาษา 100 ชั่วโมง เราน่าจะได้อะไรเยอะอยู่นะคะทุกคน ดังนั้น 1 วันเนี่ยนะ 하루에 20분 10분 1시간 정도 꾸준히 하시면 됩니다 ก็ทำให้มันบ่อยๆเข้าไว้นะคะ หรือเราอาจจะเริ่มเรียนจากการ한국어 단어 문법 단어ก็ได้ เรียนจากคำศัพท์ก็ได้ 문법ก็ได้ 문법ก็เรียนจากไวยากรณ์ใช่ไหมคะ듣기การฟัง 꾸준히 반복하세요. 꾸준히 반복하세요. 반복คือทำซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่างนั้นซ้ำๆเป็นประจำสม่ำเสมอจะช่วยได้ เพราะว่าบางคนก็ลืมคำศัพท์เร็วมาก บางคนก็จำไวยากรณ์เรียนเร็วเกินจนบางทีจำการใช้งานไม่ได้ก็มีนะ ดังนั้น เราจะเน้นเรื่องการแบบว่าโอ้ยอย่าเรียนเร็วไปใช่ไหมเรียนเร็วมันลืมเร็ว ถ้าเรียนช้าๆซ้ำบ่อยๆ ย้ำบ่อยๆ เนื้อหาภาษาเกาหลีตรงนี้จะอยู่กับเรานานมากขึ้นเยอะมากค่ะ ดังนั้นลองดูนะ매일 조금씩 공부하세요 ช่วยได้ค่ะ นอกจากนี้การเรียนรู้ภาษาเกาหลีเนี่ยจะเปิดหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราเคยคุยกันนะว่าในปี 2025 เนี่ยถ้าใครมี plan ว่าจะเรียนภาษาเกาหลีให้ได้นานมากขึ้นจำแล้วใช้นานมากขึ้น แนะนำว่าให้หางานอดิเรกอะไรสักอย่างก็ได้ค่ะ ย้ำนะว่างานอดิเรก งานที่ เรื่องที่มันเกี่ยวกับภาษาเกาหลีทำแล้วรู้สึกไม่เครียดทำแล้วทำได้เรื่อยๆทำแล้วทำได้ทั้งวัน แต่ขอให้เป็นเวอร์ชันภาษาเกาหลี เช่น ใครชอบดูไอดอลเนาะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยเป็นภาษาเกาหลี ฟังไปเลยแบบอุ้ยพี่หนูดูได้ทั้งวันดูไปเลยค่ะ ใครชอบดูซีรีส์แบบไม่เปิดซับได้ไหมให้ฟังให้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย ฝึกฟังมากขึ้นจะได้จับประเด็นในการออกเสียงได้มากขึ้นก็ช่วยได้นะคะ ดังนั้นหางานอดิเรกสักอันทำนะ다양한 매체를 활용하세요. 다양한 매체 매체นะคะ แปลว่าสื่อต่างๆ ในการที่จะเรียนรู้เนี่ย다양하게 활용하세요 ใช้ให้มันแบบมีความหลากหลายมากขึ้น หรือเลือกอะไรที่เราชอบจริงๆก็ได้ อย่างเช่น드라마ชอบ드ราไหม드라마คือละครเนาะ드라마 한국 드라마를 보면 대사를 따라해 보세요. 대사เนี่ยมันจะมีอย่างNetflix หรือว่าหลายๆแอปพลิเคชันเนาะที่เขาเสิร์ฟซีรีส์เกาหลีแล้วเขาสามารถเปิดเป็นซับเกาหลีได้เนี่ย ถ้าเปิดได้แนะนำว่าให้ฟังเป็นเสียงเกาหลี แล้วก็เปิดซับเกาหลีจะช่วยได้ มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะบางทีเนี่ยเสียงเกาหลีมันไม่ตรงใช่ไหมเวลาที่เราฟังเขาปุ๊บ เราเห็นว่าเขาใช้คำนี้บ่อยๆ เราเห็นสีหน้าเขา เราจะรู้แล้วว่า อ๋อ เขาใช้ในสถานการณ์แบบนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็ในซับเนี่ยเขาเขียนแบบนี้ แล้วก็จะเห็นและได้ยินเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ 그래서 한국 드라마를 보며 ดูซีรีส์เกาหลีเนาะ แล้วก็대사를 따라해보세요 ลองพูดตามดูก็ได้ อาจจะไม่ต้องรู้ความหมายแบบ 100%ก็ได้ค่ะ แค่พูดตามเฉยๆ ขยับปาก หรือฝึกออกเสียงตามก็ช่วยได้มากๆแล้วค่ะ หรือใครชอบฟังเพลงไหม 노래 한국 노래도 좋아요. 한국 노래를 들으며 기사를 배워보세요.
ขอโทษค่ะ 가사를 배워보세요 자 가사 แปลว่าเนื้อเพลงเนาะเมื่อกี้เขียนพูดว่า 기사 기사 แปลว่าคุณคนขับรถนะคะ ซึ่งจริงๆเป็น 가사 자 한국 노래 ก็คือเพลงเกาหลีเนาะ 들으며 ฟังเพลงเกาหลีไปด้วย แล้วก็ 가사를 배워보세요 เพลงเกาหลีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามเนาะมันจะมีการตัดคำบ้าง ตัดไวยากรณ์บ้างนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วคือเขาคำนึงเรื่องความสวยงามไว้เป็นที่หนึ่ง ดังนั้นเวลาถ้าจะเรียนจากเนื้อเพลงเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าไม่ได้เลยพี่หนูแบบหนูคลั่งไอดอลคนนี้มากหนูต้องเรียนจริงๆก็เรียนนะคะ เรียนจากเนื้อเพลงก็ได้สนุกเหมือนกัน 그래서 가사를 배워보세요. 그것도 좋아요. 근데 제가 가사를 배우는 게 สำหรับเข็มนะ 가사를 배우는 게 조금 복잡해요. มันวุ่นวายนิดนึงตอนแรกๆสำหรับเข็มนะ แต่ถ้าใครชอบเรียนได้เลยค่ะ 다음 유튜브 ชอบไหมอุ้ย YouTube นะเดี๋ยวนี้มียูทูบเบอร์เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ 한국어 학습 채널을 구독하세요 มันจะมีช่องที่เขาสอนภาษาเกาหลีก็มี หรือช่องที่เป็นชาวเกาหลีเองทำ vlog ต่างๆ แต่งหน้าทำอาหารแต่งบ้านไปแคมป์อะไรเงี้ย ไปหาหัวข้อที่เราสนใจแล้วก็กดติดตามเอาไว้구독하세요 구독ไว้นะคะ คือกด sub ไว้เลย เราจะได้เปิดดูเปิดฟังยิ่งเป็นอะไรที่มันแบบอุ้ยชิลมากเลยพี่หนูสามารถแบบดูน้องคนเนี้ยได้ทั้งวันดูไปเลยจ้า เปิดดูไปเลยแล้ว YouTube มันถ้าสมมติมันเราสมัครพรีเมียมใช่ป่ะมันก็จะดูได้ชิวๆยาวๆเนาะดังนั้นหาช่องสักช่องหนึ่ง 만화 읽기도 좋아요 만화 ก็คือการ์ตูนเกาหลี เดี๋ยวนี้การ์ตูนเกาหลีนะคะ จาก 10 ปีที่แล้วเฮ้ยทำไมพูดถึง 10 ปีแล้วจาก 10 ปีที่แล้วเนี่ยหาได้ง่ายมากขึ้น มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นพล็อตดีมากขึ้น ภาพสวยเยอะขึ้น มากนะคะ เฉพาะเว็บตูนเนี่ยนะ เธอก็อ่านไปเถอะเป็นพันๆเรื่องแล้วตอนนี้ใช่ไหมคะ จะชอบแบบไซไฟชอบดราม่าชอบความรักกุ๊กกิ๊กชอบแบบนักกีฬาอะไรเงี้ยมีหมดเลยทุกฟังก์ชันถ้าชอบอ่านการ์ตูนนะ คือเข็มเป็นสายการ์ตูนค่ะ ที่พูดก็คืออยากลองจะแนะนำให้ลองอ่านการ์ตูนดูเผื่อเราจะชอบการ์ตูนแบบไหน เข็มสามารถนอนอ่านการ์ตูนได้ทั้งวันโดยที่ไม่ทำอะไรเลย และไม่รู้สึกฝืนใจทั้งหมดเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะ ดังนั้นทุกคนลองหาอะไรที่เป็นเวอร์ชันเกาหลีทำดู แล้วทุกคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมในปีนี้ฉันเก่งเร็วขึ้นขนาดนี้วะ นี่พูดดักไว้ก่อนเลยนะ ลองหาดูนะคะ มันต้องมีอะไรที่เราชอบสักอย่างหนึ่งอะเทคนิคถัดมา 한국어를 많이 들어보세요. 한국어 ภาษาเกาหลีเนี่ย 많이 들어보세요 ฟังให้เยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าทักษะการฟังจะช่วยให้การพูดการออกเสียงง่ายขึ้น 라디오 เป็นแบบวิทยุก็ได้ 팟캐스트 พอดแคสต์ใช่ไหม 드라마 หนังซีรีส์ที่เขาไปเป็นแบบเสียงเนี่ยก็ได้เปิดแล้วก็ฟังอย่างเดียวทำงานไปด้วย ขับรถไปด้วยก็ได้นะคะ 등을 자 라디오 팟캐스트 드라마 등을 자주 들어보세요 ของพวกนี้ฟังบ่อยๆ ยิ่งฟังบ่อยยิ่งดี 발음을 익히고 자연스러운 억양을 배울 수 있어요. 발음 นะคะคือการออกเสียงในภาษาเกาหลีเราอย่างที่คุยกันนะว่า การออกเสียงในภาษาเกาหลีเนี่ยเขามีแบบเขียนแบบนี้ออกแบบนั้นก็มี 발음을 익히고 ทำความคุ้นเคยกับการออกเสียง 자연스러운 억양 억양 แปลว่าการขึ้นลงของเสียง คืออย่างนี้ในภาษาไทยเนี่ยมันจะมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาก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 าใช่ป่ะเราจะพูดได้กินม้าไหมหมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ของเกาหลีเนี่ยเขาไม่มีเขาจะเรียกการขึ้นลงของเสียงว่าออกอย่างเช่น했잖아 있잖아อะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเห็นไหม오빠 뭐해อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบขึ้นลงอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าออกอย่างค่ะดังนั้นถ้าสมมติเราดูซีรีส์เยอะๆเนี่ยเราจะเจอกับ자연스러운 억양นะคะเราจะเจอกับการขึ้นลงของเสียงที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดู step ที่5 step ที่ 5 ที่แนะนำให้เรียนนะก็คือ 문법과 단어를 동시에 공부하세요 หลายคนถามเข็มว่าพี่ระหว่าง 문법 ไวยากรณ์กับ 단어 ที่เป็นคำศัพท์ควรจะเรียนอะไรก่อนเนี่ยเราก็จะบอกว่าจับมือกันไว้แน่นะคะฟังคำตอบนะคะ 문법과 단어를 동시에 공부하세요 동시 แปลว่าใน พร้อมๆกันเวลาเดียวกันเลย 공부하세요 เรียนไปพร้อมกันเลยอย่างเช่น 문장을 만들며 단어와 문법을 함께 사용해 보세요. 자, 문장을 ลองสร้างประโยคดู 만들며 สร้างประโยคนะแล้วก็ใช้ทั้ง 단어와 문법 เนี่ยด้วยกันไปเลยโดยที่ไม่ต้องเรียนแยกทีละอันนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราเรียนไวยากรณ์ตัวคำศัพท์ที่อยู่ในประโยคตัวอย่างเราก็ต้องรู้เราก็ต้องใช้ดังนั้นไม่มีอันไหนเลยที่เรียนแยกแล้วหมายถึงว่า ถ้าอยากเรียนแยกก็ได้นะแต่หมายถึงว่าถ้า เรียนรวมไปเลยดีกว่าพร้อมกันจะได้คำศัพท์ที่แมทกับไวยากรณ์นั้นๆมากที่สุดค่ะเช่น밥을 먹어요แต่งประโยคเป็น밥을 먹어요แปลว่าอะไรนะ กินข้าวแต่งประโยคเป็น나는 밥을 먹어요ฉันกินข้าวเห็นไหมเริ่มต้นจากประโยคง่ายๆนะคะแล้วค่อยๆใส่รายละเอียดเข้าไปเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ภาษาเกาหลีได้แบบแต่งประโยคได้ด้วยจำทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์ได้พร้อมๆกันเลยค่ะ step ที่ 6 นะ 한국인 친구를 사귀어 보세요 ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาส한국인 친구 한국인 คือชาวเกาหลีใช่ไหม 친구 사귀어 보세요 ก็ลองคบกับเพื่อนเกาหลีดู อาจจะผ่านอะไรก็ตามนะอาจจะเป็น 언어 교환 파트너 ก็ได้ 언어 ภาษา 교환 การแลกเปลี่ยน 파트너 ก็คือ partner 찾아 대화하세요 ก็ลองหาดูหา partner ดูก็ได้ค่ะอันมันต้องมีแหละเพื่อนเกาหลีที่อยากจะพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยแลกกันก็ได้หรือ SNS หาจากโซเชียลมีเดียก็ได้ 활용하거나 언어 교환 앱을 사용해 보세요 ใช้แอปก็ได้นะคะแอปที่เขาสื่อสารกันแต่ถ้าถามเข็มมาเจาะลึกว่าใช้อันไหนดีตอนนี้เข็มจะยังไม่มีข้อมูลด้านแอป ใครจะมีสปอนเซอร์แนะนำให้เข็มดูฟังก์ชันก็ได้นะคะเข็มจะแนะนำเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยนักเรียนถามมาพี่หนูไม่มีเพื่อนเกาหลีทำยังไงเนี่ยเข็มก็ ยังไงดีซีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบอ่านการ์ตูนเนอะไหมอ่ะดังนั้นใช้โซเชียลมีเดียได้ค่ะใช้แอปสำหรับการแลกเปลี่ยนภาษาก็ได้ลองดูนะอย่างน้อยให้ได้เจอชาวเกาหลีจริงๆเราจะได้เข้าใกล้การใช้ภาษาเกาหลีที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ได้ตอบโต้ไงเพราะว่าถ้าดูซีรีส์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการรับแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมคะ สเต็ปที่ 7 실수하는 걸 두려워하지 마세요. 실수하는 건 실수, 실수 แปลว่าการทำผิดพลาด 두려워하지 마세요 ไม่ต้องกลัว เรียนภาษามันคือการทดลองใช่ไหมมันคือการพูดแล้วแก้ใหม่ โอ้แต่งประโยคผิดเรียงใหม่เห็นไหมมันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นอย่าไปกลัวนะคะ 실수를 통해 더 많이 배울 수 있어요 เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้มากขึ้นด้วยนะ สมมติเราสร้างประโยคผิดคนเกาหลีจะมีอ่ะอึอะอย่างเงี้ยบ้างเป็นธรรมดา เป็นเรื่องปกติหน้าที่ของเราคือการเรียงประโยคใหม่ พูดใหม่ ออกเสียงใหม่ ให้มันมีความใกล้เคียงกับชาวเกาหลีมากขึ้น หรือใช้อะไรก็ได้ที่เราเรียนมาให้มากที่สุดนะคะในไอ้จังหวะที่เราแบบพูดเราพูดไม่ได้เราต้องพูดใหม่เรียงใหม่เพื่อให้สื่อสารกับชาวเกาหลีให้ได้เนี่ยเป็น part ที่ดีที่สุดเลยนะ เพราะว่าทุกคนจะได้ฝึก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 นะคะ ถ้าไม่อยากไปเจอคนเกาหลีนอกบ้านแล้ว รู้สึกว่าพูดไม่ได้เขินจังเสียดายจังไม่น่าเลย ให้ซ้อมหลังบ้านเยอะๆอยู่บ้านเนี่ยซ้อมเยอะๆคิดว่าประโยคไหนจะได้น่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้พูดประโยคนั้นซ้ำไปซ้ำมาค่ะซ้อมเยอะๆเวลาไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะได้ไม่อาย จะได้ไม่เขินจะได้ไม่กดดันโอเคไหมหรือ자신감 있게 한국어를 사용해 보세요. 자신감 있게 แปลว่าอย่างมีความมั่นอกมั่นใจ ใช้ไปเลยเห็น nature ของชาวเกาหลีไหมเขาจะมีความมั่นใจเขาเวลาเขามาอยู่ไทยหรืออะไรเงี้ยนะเวลาที่เราเห็นเนาะเขาจะมีความมั่นเขาจะมีความเชิดเขาจะมีอะไรเงี้ยทำแบบนั้นเลยใช้วิธีนั้นของเขานะคะ อันนี้ใช้ได้นะเพราะถ้าเรามั่นใจเราก็จะมั่นใจต่อให้มันผิดเราก็แก้ใหม่อย่างมั่นใจโอเคไหม자신감 있게 한국어를 사용해 보세요. สเต็ปที่ 8 ที่อยากจะลองแนะนำให้ทำในปีนี้นะคะ คือ재미있게 배우세요 หาวิธีการเรียนแบบที่มันสนุกสนุกอะ อะไรก็ได้ที่เราชอบอะไม่เกี่ยงเลยนะว่าได้เรียนรู้มากแค่ไหนเอาแค่ว่า ชอบไหม สนุกไหมทำได้นานไหม ถ้ารู้สึกชอบสนุกทำได้นานก็คือจบนะคะ ถือว่าเข้าแก๊ปเราแล้ว เพราะว่าบางทีเราการเรียนรู้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการเปิดตำราแล้วนั่งบึ้ดจำบึ้ดอย่างเดียว อาจจะมาจากความสนุกความเพลิดเพลินการที่เราได้ฝังตัวอยู่กับมันนานๆ ก็เป็นไปได้ดังนั้นหางานอดิเรกนะจ๊ะปีนี้좋아하는 활동과 연결하세요 เชื่อมโยง เชื่อมต่อภาษาเกาหลีด้วยกิจกรรมที่เธอชอบอะไรก็ได้ อ่านการ์ตูนไหมนะคะ อย่างเช่น K-pop ชอบไหม K-pop เกมเกมเกาหลีก็ได้ โยรีทำอาหารเกาหลีไปเลยนะคะ ได้กินด้วย ก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเกาหลีได้ทั้งหมด อย่างที่ 9 ที่อยากให้ลองทำนะคะ คือ 실전 연습을 하세요 ลอง 실전 연습 แปลว่าการฝึกฝนใช้ในสถานการณ์จริง ร้านเกาหลีในประเทศไทยมีไหม มี อะไรก็ได้ที่มีคนเกาหลีเยอะ เชียงใหม่คนเกาหลีเยอะมากเสม็ดก็คนเกาหลีเยอะมากภูเก็ตก็คนเกาหลีเยอะมากนะคะ ไปเชียงใหม่เนี่ยหันซ้ายหันขวาคือเกาหลีหมดเลยนะคะ ดังนั้นลองนะ ไปแบบ한국식당에서 주문하거나นะคะ อาจจะลองสั่งอาหารในร้านอาหารเกาหลีก็ได้한국 가게에서 물건을 사보세요 ก็ลองไปซื้อของในร้านเกาหลีก็ได้ ถ้าเจอ사장님ที่เป็น한국인นะคะเราก็ใส่เลย 안녕하세요 안녕하세요 이거 뭐 어떻게 뭐 얼마야 อะไรเงี้ยใส่ไปเลยนะคะลองพูดดู저는 한국어를 공부하고 있어요พูดไปเลยก็ได้เห็นไหมเขาก็จะแบบเอ็นดูเอ็นดูได้ไหมเอ็นดูอ่ะและ step สุดท้ายที่อยากให้ลองทำนะก็คือ천천히 하지만 꾸준히ทำช้าๆแต่ทำอย่างสม่ำเสมอทำอย่างมั่นคง 너무 서두르지 말고 천천히 배우세요. 너무 서두르지 말고 อย่ารีบร้อนเกินไปบางคนแบบโอ้พี่หนูอยากจะอัดเดือนนี้ให้มันจบสัก3เล่ม ลืมนะบอกเลยนะลืมเร็วนะค่อยๆเรียนแต่ขอให้เยอะ เรียนแบบไม่ต้องรีบร้อนเรียนแบบไม่ต้องยัดไส้มากบางทีท้องเราก็กินได้แค่นี้เนาะค่อยๆเรียนไปนะคะแต่ว่าให้ทำบ่อยๆมันจะช่วยได้สมองเราก็จะไม่เหนื่อยเกินด้วยก็จะจำได้ใช่ไหม꾸준히 노력하면 실력이 늘어요ถ้าเราพยายามอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง 실력ก็คือทักษะของเราเนี่ยมันจะ늘어요มันจะดีขึ้นทักษะของเราจะพัฒนาขึ้นนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน การอ่านการเขียนการฟังเนาะทำบ่อยๆดีที่สุดมาสรุป10ข้อที่เข็มแนะนำให้ทำในปีนี้นะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้วางแผนในปี 2025 ได้เลิศมากขึ้นอย่างแรก목표를 설정하세요ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ 2. 매일 조금씩 공부하세요เรียนทุกวันวันละนิดก็ได้โอเคไหมทุกวันนะคะ10분 20분ได้หมดนะคะทันจิกันก็ได้ ได้หมดเลย 3. 다양한 매체를 활용하세요ใช้สื่อที่มันแบบหลากหลายในการเรียนรู้เราจะได้เห็นได้ฟังได้อ่านได้เขียนเห็นไหม 4. 한국어를 많이 들어보세요ฟังภาษาเกาหลีให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะเพื่อเราได้คุ้นชินกับเสียงของเขาแล้วก็การขึ้นลงของการออกเสียงเนาะเวลาเราใช้เราจะได้ง่ายมากขึ้น 5. 문법과 단어를 동시에 공부하세요เรียนไวยากรณ์กับคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะไม่ต้องเลือกได้หมดเราได้เรียนทั้งหมดนั่นแหละ นักเรียนบอกนั่นแหละที่ถามเพราะว่าไม่อยากเรียนทั้งหมดนั่นแหละอ่ะ 6. 한국인 친구를 사귀어 보세요ก็ลองคบเพื่อนชาวเกาหลีดูถ้ามีโอกาสนะหรือใครมีสามีมีแฟนมีภรรยาเป็นชาวเกาหลีอยู่แล้วนี่แหละ หรือใครมีอาจารย์ที่โรงเรียนเป็นเกาหลีอยู่แล้วนี่แหละนี่คือโอกาสของเธอนะจ๊ะ 7. 실수하는 걸 두려워하지 마세요ไม่ต้องกลัวการทำผิดนะเป็นเรื่องปกติมาก ซ้อมไปเลยฝึกไปเลยผิดก็แค่แก้ใหม่พูดใหม่นะ 8. 재미있게 배우세요หางานอดิเรกสักอันหนึ่งสิคะอันที่เราจะทิ้งตัวอยู่กับมันได้นานๆอันที่เราสามารถทำได้ทั้งวันยิ่งมีงานอดิเรกเร็วเท่าไหร่นะเราจะยิ่งเก่งเร็วมากยิ่งขึ้นเห็นไหมหลายคนบางทีคนเขาเก่งเร็วกันมากจังเลยวะอะไรเงี้ยเพราะเขามีอะไรที่เขาทำเพลินๆได้แบบที่ไม่ต้องฝืนใจ อย่างที่ 9 ที่อยากจะให้ทำนะคะ실전 연습을 하세요ลองไปฝึกในสถานการณ์จริงดูถ้ามีโอกาสเราสร้างสถานการณ์ขึ้นมาได้ไงเดินเข้าไปร้านอาหารเลยพูดเลยนะคะและสุดท้ายนะคะข้อ 10 천천히 하지만 꾸준히ค่อยๆทำแต่ขอบ่อยๆนะโอเคไหมขอให้ปี 2025 นี้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จกับเป้าหมายการเรียนภาษาเกาหลีในปีนี้นะคะเข็มแล้วก็ทีมงานเป็นกำลังใจให้เสมอนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะไปแล้วอันยอง